นี้ค่ะได้รับเกียรติจาก
เนี่ยฮะ
ท่านรองนายก
นั่งหัวโต๊ะเลยนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขแถลงความคืบหน้าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยณสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งตอนหนึ่งนะครับได้พูดถึงสายการบินแล้วก็พวกกรุ๊ปทัวร์ต่างๆทัวร์ไฟไหม้อะไรพวกนี้ที่ออกโปรโมชั่นไปเที่ยวในประเทศกลุ่มเสี่ยงมีการหั่นราคาล่อใจนักท่องเที่ยวเช่นไปญี่ปุ่นในราคาเพียงขาละ หนึ่งพัน กว่าบาท
โอ้โห
ถูกมากคือท่านไป search ดูจริงๆนะฮะ หนึ่งพัน กว่าบาทก็สามารถไปประเทศเหล่านี้ได้แล้วหรือไปกลับ สองพัน ถึง สามพัน บาทบอกเลยว่าค่าตั๋วถูกแต่ค่ารักษาพยาบาลนี่แพงแน่ๆค่าเสียโอกาสแพงมหาศาลและหากไปรับเชื้อเต็มๆมาเนี่ยนะฮะอาจได้ไปเที่ยวครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายดูสิต้องขู่กันขนาดนี้
ค่ะ
ว่าใครจะไปนี่ระวังไปรับเชื้อมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไม่ได้เที่ยวอีกนะเพราะฉะนั้นต้องหักห้ามใจท่านบอกเมืองไทยเนี่ยยังมีอีกหลายที่ที่ไปเที่ยวเยอะแยะเลยนอกจากนี้นะครับท่านยังบอกด้วยนะครับว่าสำหรับผู้ที่จองตั๋วไปแล้วขอให้นึกถึงตัวเองก่อนในการตัดสินใจเดินทางเนื่องจากว่ามันได้ไม่คุ้มเสียจริงๆฮะ
ตอนนี้พอมีคนบอกอย่าไปประเทศนี้นะมีความเสี่ยงนะ แต่บอกไม่ได้ซื้อทัวร์ไว้แล้วอย่างนี้ มันไม่ปกติอย่างนี้คือคุณเสียดายเงินคุณกำลังจะไป เดินเข้าไปหาความเสี่ยงทั้งที่ทุกคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งไป อย่างนี้เป็นต้นคราวนี้จะมาบอกว่าอ้าวแล้วใครจะมารับผิดชอบ ไอ้ตรงนี้มันต้อง มันต้อง มันต้องชั่งกันเองอ่ะคือมันไม่ไม่ไม่มีใครมารับผิดชอบครับบอกได้เลยรัฐบาลไม่สามารถไปบอกสายการบินได้ว่าเออถ้าเขาไม่ไปแล้วต้องคืนเงินหรือไปบอกบริษัททัวร์ นะบอกว่าโอเคขอให้ประกาศยกเลิกทุกคนแล้วก็คืนเงินทุกคน เงินมันในธุรกิจมันหมุนเงินทุกคนอ่ะรับมาป่านนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไปจองตั๋วไปจองโรงแรมจองอะไรมันก็หมดแล้วเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปจองทัวร์แล้วก็รอนะครับอย่าเพิ่งไปอย่าอย่าเพิ่งไปเที่ยวเมืองไทยครับผมพูดแค่นี้ก็แล้วกันนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เที่ยวเมืองไทยครับคุณผู้ชมครับอย่าไปเสี่ยงขณะที่กรมควบคุมโรคนะฮะย้ำประชาชนที่มีแผนเดินทางไปประเทศกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยและไม่มีความจำเป็นต้องเดินทางเลื่อนออกไปเลยเลื่อนออกไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม TNN ช่อง สิบหก นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยครับ